สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้หัวข้อที่ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนี้ของคนธาตุดินนะคะ หรือราศีมังกรพฤษภกัน เรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คนธาตุดิน คือเรื่องใดคะ 7เหรียญนะคะ Justice 4เหรียญ 4ไม้ แล้วก็ High Priestess สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ในเดือนมีนาคมนี้แม่หมอเห็นว่าที่ผ่านมาคุณเฝ้ารออะไรสักอย่างเฝ้ารอ มันเป็นการเฝ้ารอที่มีคุณค่า คุณอาจจะได้เก็บเงินเก็บทอง คุณอาจจะทำอะไรสักอย่างที่มันดูมีคุณค่ามากๆอะแต่มันยังไม่ถึงช่วงเวลาของคุณ ในเดือนมีนาคมนี้มันจะเป็นอะไรที่เป็นจังหวะที่ดี จังหวะที่ดี จังหวะที่ถูกต้อง มันถึงเวลาที่คุณจะได้รับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับการที่เราลงทุน อาจจะเป็นการลงทุน เรื่องหุ้นหรือเรื่องอะไรที่แม่หมอก็ไม่ถนัดเรื่องนี้นะที่เขาเล่นกันน่ะ เกี่ยวกับการเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ย โอกาสในเดือนมีนาคมนี้แหละ คุณจะได้เป็นกอบเป็นกำ คุณจะได้เป็นกอบเป็นกำในที่คุณพอใจแหละ 4เหรียญน่ะ คุณพอใจ คุณพอใจเลยทีเดียว แล้วก็ไอ้จำนวนนี้มันก็อาจจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้ แต่สิ่งที่ออกมาให้เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณจะต้องมีความชัดเจน คุณจะต้องมีความชัดเจน แล้วก็มีการตัดสินใจที่แน่วแน่ มีการตัดสินใจที่ถูกต้อง ถ้าเป็นเรื่องในด้านการเงินนะ ทำไมพลังงานของการลงทุนถึงเข้ามาในคลิป แม่หมอก็ต้องขอบอกเรื่องการลงทุน ในการลงทุนอ่ะ ไม่รู้ว่าพลังงานของคนธาตุดินเนี่ย คุณมีการลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ย คุณจะได้ผลกำไร ไม่ว่าจะลงทุนอะไรนะ คุณจะได้ผลกำไรตอบแทนในเดือนมีนาคมที่เป็นผลกำไรที่ดี แล้วก็ทำให้คุณมีความสุขมากๆ แต่แม่หมอขอขยาย The High Priestess แต่มันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่นอกเหนือจากการที่ว่าลงทุนแล้วได้ผลกำไรเนี่ย แล้วทุกอย่างมันดูโอเค ถ้าคนที่ อยากได้ความมั่นคงในด้านชีวิตโอเค คุณโอเค อยากได้บ้านคุณได้บ้าน มีโอกาสได้ซื้อบ้าน มีโอกาสได้ออกรถอะไรแบบนี้นะ แต่ The High Priestess เนี่ยมาบ่งบอกว่าคุณยังมีความกังวล ยังมีความไม่ชัดเจนในเดือนมีนานี้ มันก็คือเรื่องความเสียใจกับคนที่คุณรักอะ คุณเสียใจกับคนที่คุณรัก และคุณรักเขามากด้วยคนนี้ มันจะมีความไม่ชัดเจน นอกเหนือจากสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ย มันยังอึนอยู่ มันยังอึนกับสถานการณ์นี้อยู่ น่าสนใจ สถานการณ์ High Priestess น่าสนใจมาก เพราะว่าสามดาบคุณเสียใจกับความรัก ความรู้สึก เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ มั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างที่จะพูดว่าเห็นแก่ตัว ก็เป็นไปได้ เพราะคนคนนี้เขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะ ชีวิตเขาว่าน่าจะผ่านจุดอะไรที่มัน ทำให้เขาจะต้องเข้มแข็งอะดังนั้นกลายเป็นนิสัยเขา พอนิสัยเขาแบบนี้ นิสัยเขาไม่หวานไม่อะไรเลย แล้วก็ดูออกแนวแบบมุ่งมั่นทำแต่งานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่า คุณยังโหยหาเขาอยู่คนคนนี้ มันมีประเด็นเกี่ยวกับบุคคลด้วยนะคะ นี่ที่แม่หมอขยายให้ แม่หมอขยายให้ แล้วส่วนอื่นก็โอเค คุณจะได้รับความยุติธรรมเนี่ยแหละ รับความยุติธรรมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ สามไม้ อัศวินถือเหรียญ เกี่ยวกับการเงินเด่นชัดมากเลยนะคะ คุณธาตุดิน สเตน แล้วก็หนึ่งไม้ แล้วก็ห้าถ้วย ตรง High Priestess เนี่ยมันมีห้าถ้วยประกบ คือพลังงานตรงนี้เขาจะแยกออกมาในความรู้สึกของแม่หมอในเซนส์ตรงนี้ ก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ ก็คือว่า มันเหมือนเป็น ไอ้สิ่งที่คุณทำมาดีที่สุดเนี่ย การที่คุณทำมันทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณรอจังหวะแล้วรอเวลาที่ดีอ่ะ คุณจะได้กอบโกยในเรื่องนั้น แล้วส่วนใครที่ไม่ได้ลงทุน แต่เป็นการได้ลงแรงแล้วก็ได้เปิดร้านหรือได้ทำธุรกิจ เริ่มทำธุรกิจเนี่ย ในเดือนมีนาเนี่ยชัดเจนมากๆ คุณจะได้เก็บ คุณจะมีเก็บ จะเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่แบบว่าตูมตาม โอ้โห ดีมากๆเลยเนี่ย แต่มันก็เป็นช่วงจังหวะที่ทำให้คุณได้ลืมตาอ้าปากได้ในด้านการเงิน แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือต้องใช้ความอดทนมากๆเลย คุณเป็นคนที่มีความอดทนนั่นแหละ เอาอยู่ทุกเรื่อง แต่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ ใดๆก็ตาม อย่าท้อ อย่าท้อ ทุกปัญหามีทางออก และคุณก็สามารถที่จะผ่านต่ออุปสรรคและปัญหานั้นได้ด้วย เพราะคุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสรรสร้างทุกอย่างในชีวิตได้ แต่อาจจะ เขาจะเรียกอะไร อาจจะตกม้าตายทางด้านความรัก ด้านอื่นนะโอเคหมดประสบความสำเร็จ แต่ด้านความรักในเดือนมีนาคมแม่หมอเห็นว่ายังไม่ชัดเจน แล้วก็ยังทำให้ดึงความรู้สึกของคุณอยู่นะคะ ดึงความรู้สึกของคุณอยู่ ยัง อะไรก็ดีไปหมดอะแต่มันไปติดว่าไปโฟกัสที่เรื่องความรัก ขอให้ไพ่ช่วยบอกอีก5ใบนะคะ Queen of Cups แล้วก็8เหรียญ เรื่องเงินคุณเด่นนะในเดือนมีนา เด่นมากเลยนะ The Tower Queen of Voice ก็คือ ราชินีถือดาบ แล้วก็9เหรียญ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก ไพ่อยากจะบอกว่า คนธาตุดิน หรือราศีมังกรพฤษภกัน การเงินในเดือนมีนาคมนี้จะโดดเด่นเฟื่องฟูมากๆ จะทำให้คุณยิ้มออกในด้านการเงิน ยิ้มออกมากๆเลยในด้านการเงิน แล้วก็คุณจะเป็นคนที่ ทำความเข้าใจอะไรได้ดียิ่งขึ้นในเดือนมีนาในหลายๆอย่างเลยในหลายๆสถานการณ์ การตัดสินใจของคุณจะมีความชัดเจนขึ้น คุณจะเป็นคนเก่งขึ้น เป็นคนฉลาด เป็นคนมีไหวพริบขึ้น จากที่เมื่อก่อนอาจจะ เขาเรียกว่าได้เรียนรู้อะไรมา เพิ่งจะเริ่มเรียนรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา แต่ในเดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย แม่หมอเห็นถึงการที่คุณโตขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น อยู่ได้ด้วยตัวเองมากขึ้น แล้วในเรื่องความรักอะไพ่ก็อยากจะบอกว่า พอวันหนึ่งอะคุณจะเข้าใจว่าการที่คุณอยู่โดย มีความสุข ด้วยตัวคุณเองอะมันมีคุณค่ามากที่สุดกับการที่จะโหยหาความต้องการจากสิ่งที่มันไม่ชัดเจน คุณจะมีความสุขแน่นอนไพ่เหรียญขึ้น คือพูดง่ายๆนะ ถ้าเดือนมีนานะ อะไรก็กบทุกข่าวหมดสำหรับคุณไม่ว่าจะเป็นข่าวทางด้านความรักอะไรของคุณนะ มันจะเป็นข่าวทางด้านการเงินมากบทุกอย่างเลย การเงินของคุณจะดีมากเลยในเดือนมีนาคม นะคะ แล้วมาให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ช่วยแนะนำเพิ่มเติม ให้ไพ่สำรับนี้ช่วยแนะนำเพิ่มเติม ให้กับคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน รอคอยมันมีไพ่แห่งการรอคอยอยู่ในตอนแรกนะ แล้วก็ตอนนี้การรอของคุณเนี่ย มันเหมือน ฉันรวย ฉันสวย ฉันหล่อ ฉันรวยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อยู่สบายๆ อยู่แบบมีความสุข อยู่คนเดียว แบบไม่เดือดร้อน ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก อะไรมันจะเกิดในอนาคตข้างหน้าก็ไม่ว่ากันตามเหตุตามปัจจัย ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวลนะ บางครั้งวิธีที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือการปล่อยวาง ในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ได้พักผ่อน ได้นอนดูดาว ดูท้องฟ้า ได้อยู่กับธรรมชาติ สเปซ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าคุณภาพชีวิตของคุณเกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณเอาออกมากกว่านำเข้าอะให้พื้นที่เป็นของขวัญแก่ตัวเอง นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าอะไรที่มันอยู่ในใจของคุณ อะไรที่ดูมันเยอะเกินไปอะเอาออกดีกว่า เอามันออกดีกว่า ก่อนที่จะนำพลังอะไรอื่นๆน่ะเข้ามาเนี่ย ต้องเอาของเก่าออกก่อน release คือการ release คือการปล่อยของที่รู้สึกว่ามันหนักโดยไม่มีประโยชน์อะปล่อยพวกนั้นไปก่อนนะคะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ให้ตัวเอง เพิ่มพื้นที่ให้มันเบา ให้มันสบายมากขึ้น ให้มันดูสะอาดตามากขึ้น สะอาดใจมากขึ้น ในสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกับคุณนะคะ ในวันนี้ ยังไงแม่หมอก็ขอให้คนธาตุดิน หรือราศีมังกรพฤษภกัน มีความสุขในเดือนมีนาคม เฮงๆ ปังๆ ในด้านการเงิน ส่วนการงานนี่โอเคแม่หมอเห็นว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว แล้วส่วนความรักมันอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆ น้อยๆ คุณก็จะผ่านมันไปได้ ด้วยสติปัญญาของคุณแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ